สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับวันนี้ก็จะมา แนะนำหูฟังบลูทูธนะครับตัวนี้กันนะครับ ก็เป็นที่โด่งดังและเป็นกระแสตอนนี้นะ Soundpeats นี่ก็ออกรุ่นใหม่ตลอดเวลานะครับแล้วก็รีวิวกันไม่ค่อยจะทัน นะครับ ตัวนี้ก็คือ Soundpeats รุ่นมินินั่นเองโดยที่ ต้องบอกก่อนว่ามินินี่น่าจะเป็นลายใหม่ๆของปีนี้นะโดยที่เท่าที่ผมทราบมาคือมี2รุ่นนะครับมีมินิกับ Mini Pro แต่ว่าวันนี้เรามา แนะนำรุ่นมินิก่อนนะครับ Mini Pro ของยังไม่มาเดี๋ยวยังไงถ้ามาจะเอามาแนะนำให้ ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เรามาดูกันในรุ่นมินิก่อนนะครับโดยที่ รุ่นมินิเนี่ย ก็เป็นหูฟังทรง in-ear นะครับระบบ TWS นะครับโดยที่ ตัวมินิเนี่ยน่าจะวางตัวมาเป็นหูฟัง TWS รุ่นแบบกลางๆนะครับคือไม่ถูกมากแล้วก็ไม่แพงมากนะราคาจะอยู่ประมาณพันต้นๆนะตัวนี้นะ หลายๆ channel นะครับทั้งในทั้งนอกนะก็รีวิวว่าเสียงมันดีมากนะครับตัวนี้ผมได้มาใช้งานประมาณ 2-3 วันละ นะครับก็ใช้งานมาอยู่ 2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ารู้สึกยังไงนะครับแล้วก็มันมีดีมีไม่ดียังไง นะครับ อันดับแรกนะก็ รูปกล่องก่อนกล่องนี้ก็ยังเป็นกล่องแบบดั้งเดิม Soundpeats นะครับคือเป็นกล่องที่มีแบบมีไส้ข้างใน แบบเนี้ยนะครับดึงออกมาข้างในก็จะมีของอยู่ข้างในโดยที่เหมือนเดิมนะครับด้านหนึ่งจะเป็น รูปตัวโมเดลนะใส่หูฟังอยู่แล้วก็มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับมินินะฮะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปตัวหูฟังนะครับพร้อมด้วยสเปคคร่าวๆที่เป็นจุดเด่นของในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะพิมพ์มาข้างล่างแบบนี้นะครับรูปทรงกล่องเป็นแบบนี้เรามาดูจากกล่องกันนะครับก็ตัวหูฟังเป็นหูฟัง in-ear ขนาดเล็กนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูสายกันนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือเขามีระบบ AI Speech นะครับซึ่ง มันจะทำการตัดเสียงรบกวนขณะที่เราสนทนานะครับคือเวลาเราคุยสนทนาเนี่ยปลายสายจะได้ยินเสียงเราชัดขึ้นแม้เราอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะอย่างเช่นริมถนนนะครับหรือว่าห้องที่มีเสียงแอร์เสียงนู่นเสียงตู้เย็นเสียงรถหวอเวลาขับผ่านหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะช่วยตัดเสียงพวกนั้นออกไปโดยใช้ระบบ AI มาควบคุมนะทำให้ ปลายเสียงโทษนะครับปลายสายเนี่ยได้ยินเสียงสนทนาจากเราเนี่ยชัดเจนขึ้นก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนามาดีนะครับทางด้านการคุยโทรศัพท์เนี่ยก็คือคุยโทรศัพท์แล้วแบบเป็นหูฟัง in-ear ทรงเล็กที่ไม่มีก้านนะที่คุยโทรศัพท์ได้ดีนะครับตัวนี้ก็คือระบบ AI Speech นี่นะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นระบบมาตรฐานของเขานะก็คือเป็น Touch Control นะครับก็คือตัวหูฟังเนี่ยสั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะ แล้วก็ เล่นใช้งานต่อเนื่องได้ 20 ชั่วโมงนะครับ รวมแบตเตอรี่ในตลับนะครับนี้เราก็มาดูด้านข้างกัน กล่องด้านข้างก็ เป็น layout มาตรฐานของเขาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Sound for Urban Sport ตรงนี้ก็เป็นทั่วไปเขาเขียนมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็เรียบๆไม่มีอะไร นะครับ ประมาณนี้ อุปกรณ์ในกล่องก็เป็นพื้นฐานเลยนะครับ มีสายชาร์จแบบ USB-C สั้นๆ 1 เส้นนะครับ ความยาวประมาณสัก 15 เซนประมาณนี้นะครับ สั้นๆเลย นะฮะ แล้วก็จุกหูฟังอะไหล่อีก 2 ไซส์นะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์กลางจะใส่อยู่ที่หูฟัง คู่มือ 1 อันนะครับ แล้วก็ ตัวตลับ นะครับ มีหูฟังอยู่ด้านใน คือเขาชื่อรุ่นมินิเพราะว่าตัวตลับหูฟังเนี่ยถ้าจะสังเกตนะครับ คือตลับมันมีขนาดเล็กมาก นะครับ น่าจะ เป็น Soundpeats ขนาดเล็กที่สุดแล้วมั้งฮะสำหรับตัวตลับนี่นะ คือมีที่จะพอใกล้เคียงกับไซส์นี้ก็คือตัว Air 3 อีกรุ่นหนึ่ง Air 3 จะแบนกว่าแต่สูงกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นทรงหูฟัง in-ear ที่เล็กที่สุดของเขาแล้วในไซส์ตลับนะครับ เพราะอย่าง Air 3 เนี่ยมันเป็นทรง earbud นะครับ มันจะไม่มีความอ้วนด้านนี้นะครับ ตัวมันจะบางๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังคนละทรงกัน นะครับ โดยที่ Soundpeats ตัวมินิเนี่ย จะเป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับ หน้าตาแบบนี้มีขนาดเล็กจิ๋วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูก่อน นะครับ นี่ตัวหูฟังเป็นแบบนี้นะครับ ตัวตลับก็มีขนาดเล็กนะครับ ไม่มีอะไรเลยในตลับนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกสี ดำด้านนะครับเขามีสีขาวด้วยนะ แล้วก็ พิมพ์โลโก้ยี่ห้อเข้ามาตรงนี้นะครับ Soundpeats เป็นตัวร่องลึกลงไปนะครับ ขูดไม่ลอกนะครับ แล้วก็ ตัวผิววัสดุเป็นแบบสีดำพลาสติกด้านๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ช่องชาร์จตัวตลับเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นซ็อกเก็ตแบบ USB-C อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็เกลี้ยงๆนะครับ งานการผลิตก็ปานกลางนะครับ ตามมาตรฐาน Soundpeats จะไม่ได้สวยเหมือนรุ่น Sonic Pro ที่ทำสีมานะ แต่ว่านี้ก็ ทั่วๆไปแต่งานผลิตเรียบร้อยดีนะครับ สังเกตได้เนี่ยนะครับ ตัวสีดำด้านก็จะมีความด้าน เสมอกันนะครับ แล้วก็ บานพับอะไรก็ทำมาโอเคดีนะครับ ด้านในก็มีคลิปเป็นสีเทาเป็นส่วนของ tray ด้านในที่ไว้ใส่หูฟังนะฮะ ไว้ชาร์จแบตจะอยู่ด้านในตรงนี้ นะครับ เป็นสีเทาเท่านี้นะครับ แล้วก็ ปิดเปิดฝาด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ ฝาด้านในไม่มี insert นะ เป็นโล่งๆไปเลย เห็นว่ารุ่น Pro จะมี insert ด้านในแต่อันนี้ไม่มี นะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์มาตรฐานเลยต่างๆ อยู่มุมนี้นะครับเนี่ยนะตรงนี้นะครับ อยู่ขอบฝาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก CE FCC อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นมาตรฐาน ส่วนด้านนี้ก็จะบอกสเปคคร่าวๆนะครับ ว่าตัวตลับเนี่ย มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวตลับเนี่ย 400 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับตลับชาร์จ ก็จัดเป็นหูฟังที่มีขนาดเล็กมากนะครับ พกพาง่าย ซึ่งก็เช่นเคยนะ หลายๆท่านจะรู้อยู่แล้วผมชอบหูฟัง TWS ที่มันเล็กๆนะครับ มันพกใช้งานง่ายนะครับ บางทีให้ความสำคัญยิ่งกว่าตัวเสียงดีอีกนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันว้าวเพราะว่าเสียงมันดีด้วยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กด้วยนะครับตัวหูฟังก็จะอยู่ในตลับแบบนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในตลับด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ ไม่ร่วงนะครับ ด้านหน้ามีไฟสถานะนะครับ เวลาเราใส่หูฟังไปมันจะบอกสถานะของแบตเตอรี่ในตัวตลับนะครับ ว่ามันเต็มหรือว่ามันมีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ซึ่งเขาจะมีเป็นแบบ เป็นขั้นตอนนะครับ บอกอยู่ในนี้ว่าไฟสีอะไรเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เสร็จแล้วตัวหูฟังจะมีไฟสถานะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆเห็นไหมฮะคือมันจะไม่โผล่มาด้านหน้าแล้วตรง faceplate เนี่ยไม่มี นะครับ จะมีไฟบอกอยู่มุมนี้เวลาเราใส่ชาร์จว่ามันกำลังทำการชาร์จอยู่นะครับ เป็นไฟแดงเดี๋ยวพอมันเต็มมันก็ดับไปนะครับ เพราะส่วนนี้มันอยู่ข้างในเราไม่รู้อยู่แล้ว นะครับ นี้มาดูตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังเป็นตัว in-ear นะครับ ที่มีขนาดเล็กมากนะครับ คือเล็กจริงๆนะครับ พอดีวันนี้ผมไม่มีหูฟังตัวอื่นมาเทียบให้ดูนะ ไม่ได้หยิบมา แต่จะให้ดูว่าเนี่ยมันเล็กมากนะครับ คือเวลาใส่ไปเนี่ยเหมือนไม่ใส่หูฟังเลย เป็นหูฟังหนึ่งในไม่กี่อันนะที่ใส่แล้วรู้สึกว่า in-ear ที่ใส่แล้วสบายแบบไม่อึดอัดไม่เกะกะหูไม่อะไรเลยนะครับ คือตัวนี้นี่ผมให้มาเต็งเลยสำหรับความใส่สบายนะ คืออย่างตัวอื่นเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปอ่ะบางทีมันอาจจะไม่หนักนะครับ แต่ว่ามันจะมีความใหญ่ของตัว body มันนะฮะ มันจะไปค้ำตรงนู้นตรงนี้บ้าง แต่ตัวนี้ใส่แล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่อึดอัดเลยนะครับ คือไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำว่าใส่หูฟังอยู่ ถ้าไม่นับว่า มันมีจุกสัมผัสอยู่ตรงขอบรูหูเรานะครับ แล้วก็ ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ เสถียรคุยโทรศัพท์ดี แล้วที่สำคัญเลยคือ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็มาดูที่ตัวหูฟังนะครับ ตัวหูฟังเนี่ย ตรงส่วนของ Face Plate เนี่ยเป็นระบบสัมผัสนะครับ เขาจะทำมาเป็นสีเทาสลับกับดำนะครับ โดยที่เวลาใส่ก็จะเห็นเป็นโลโก้ตัว S แบบครึ่งหนึ่งนะครับ เก๋ดีนะครับ ไม่กลางนะ เขาจะ shift มาทางมุมๆหน่อยนะครับ offset นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้ก็ทำเป็นสีเทานะครับ body เป็นพลาสติกสีดำธรรมดา มีซ็อกเก็ตชาร์จเป็นแบบ 2 pin อยู่ตรงนี้ นะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ โดยที่เขามีบอกข้างไหมเอ่ย ตัวนี้ไม่มีบอกข้างซ้ายข้างขวาอ้อมีอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงคอ นี่นะครับ ไม่ให้สังเกตตรงนี้เขาจะบอกข้างอยู่ซ้ายขวา นะครับ ตรงนี้ R นี่ L แบบนี้นะครับ แล้วก็จุกยางก็ดึงเปลี่ยนง่ายๆ ไม่มีอะไร นะครับ ก็สามารถปรับจูนให้ เหมาะสมกับขนาดของรูหูเราได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ body ภายนอกส่วนสั่งงานก็เป็นระบบสัมผัสตรงนี้นะ เล็กจริงนะครับ ใส่สบายมากด้วย แล้วก็จะบอกว่าจุกยางของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนยี่ห้อไม่เหมือนรุ่นอื่นนะไซส์กลางเขาเหมือนจะเล็กกว่าปกตินิดนึงแต่ใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหลวมนะ เหมือนกับว่า มันเล็กกว่าปกตินิดนึงเพราะตัวนี้มันเข้าไปได้ลึกกว่าเดิมนะครับ ตัวจุกยางเนี่ยไซส์กลางมันเลยดูไม่ค่อยใหญ่มากนะครับสำหรับตัว Soundpeats Mini นี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมสังเกตได้จากส่วนที่เขาให้มานะ โอเค ทีนี้ก็มาถึงวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเช่นเคยนะวิธีการใช้งานเนี่ย ผมจะทำสำหรับ ท่านที่ใช้งานหูฟังประเภทนี้ไม่เป็นเลยนะครับ คือให้ผมจะคิดว่าผู้ใช้เนี่ยใช้ไม่เป็นเลยแล้วกันนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเป็นมือใหม่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ จะได้ ใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง คาดเดาอะไรมากนะครับ คือผมจะสอนเป็น step ไปแต่แรกเลยแล้วกันนะครับ แบบง่ายๆแต่ต้นเลย นะครับสำหรับท่านใดที่เก่งแล้ว advance แล้วนะครับ ใช้เป็นอยู่แล้วตรงนี้ก็ไม่มีความสำคัญอะไรนะครับ เพราะว่า ระบบมันคล้ายๆกัน นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะเช่นเคย เราซื้อหูฟังมานะครับ ตัวหูฟังมันจะใส่มาในตลับเนี้ย นะครับ แต่ละหูฟังแต่ละข้างนะครับ เวลาเราหยิบออกมาจากกล่องครั้งแรกที่เราแกะกล่องมาเขาจะมีสติกเกอร์ฟ้าๆแปะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาสติกเกอร์เป็นแบบนี้ นี่นะครับ มันจะแปะทับขั้วชาร์จอยู่นะครับ เพื่อป้องกัน การชาร์จระหว่างตัวหูฟังและตลับนะครับ ด้วยความที่มันเป็นของใหม่นะ ตัวหูฟังมันจะไม่ถูกชาร์จมานะครับเขาก็จะสติกเกอร์แปะคั่นไว้ทั้งสองหูเลยนะครับ เพื่อให้มันไม่เกิดการชาร์จและคายประจุไปเรื่อยๆ จะทำให้แบตมันเสื่อมนะครับ เพราะว่าเผื่อว่ามันต้องไป storage ที่ร้านเป็นเวลานานหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แบตเตอรี่มันจะได้ไม่เสียนะครับ เพื่อรักษาความสดใหม่ของแบตเตอรี่ไว้ตลอดนะครับ เขาก็จะติดสติกเกอร์นี้มานะครับ หลังจากที่เราซื้อมาอันดับแรกให้เราเปิดฝาตลับนะครับ หยิบหูฟังออกมาแล้วก็ลอกสติกเกอร์ 2 อันนี้ออกนะครับ มันจะมีที่หูซ้ายและหูขวาอย่างละ1แผ่นบังขั้วชาร์จไว้นะครับ จากนั้นให้เราทำการเช็ดมันสักหน่อยนะครับ อาจจะเอาปลายเสื้อหรือเสื้อยืดหรือ cotton bud อะไรก็ได้ที่เราหาได้นะครับ เช็ดมันนิดนึงบางทีมันมีคราบกาวจากไอ้ฟ้าๆสติกเกอร์นั้นติดอยู่ นะครับ เช็ดเสร็จแล้วก็ให้ทำการเอาหูฟังใส่ตลับ นะครับ ให้สังเกตง่ายๆว่าถ้าระบบชาร์จมันสมบูรณ์นะครับ มันจะต้องมีไฟแดงติดขึ้นแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้เห็นไหมฮะ ที่ตัวหูฟังนะพบว่าตัวไฟสถานะเนี่ยเขาไม่ได้แสดงด้านบนอันนี้มันอยู่ด้านข้างนะครับ ก็พลิกดูนิดหนึ่ง นะครับ ว่าไฟมันติดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเอาหูฟังเนี่ยนะครับตลับเนี่ยทั้งตลับเลยไปเสียบชาร์จก่อนนะครับ เอาสาย USB-C เสียบชาร์จมันไว้อย่างน้อยสัก 10-15 นาทีนะครับ เป็นการ กระตุ้นระบบชาร์จภายในตลับด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเผื่อเวลาให้มันชาร์จหูฟัง 2 หูนี้ด้วย เนื่องจากว่าตัวหูฟังเนี่ยมันไม่ได้ถูกชาร์จมานะครับ บางทีเดี๋ยวมันจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ให้เรา เอาไปเสียบชาร์จก่อนนะครับ สัก 10-15 นาทีนะ แล้วเราค่อยมาเริ่มใช้งานกันนะครับ หลังจากที่เราชาร์จแล้วนะครับ อันนี้คือในกรณีนี้คือผมชาร์จมาแล้วนะครับ เพราะตัวนี้ผมลองใช้มาแล้วนะฮะ ให้เราทำการเปิดเมนูนะครับที่ตัวโทรศัพท์เรานะครับ จะเป็น iPad หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลย นะครับ ให้เราเปิดเมนูไปที่เมนูบลูทูธนะครับ จากนั้นนะครับตัวนี้เวลาเปิดฝามันจะไม่ activate เองนะครับ มันไม่มีระบบแบบเปิดแล้วก็เชื่อมต่อได้เลย เพราะฉะนั้นวิธีการเชื่อมต่อหูฟังรุ่นนี้ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับ ก็คือให้เราเปิดฝานะครับ จากนั้นหยิบหูฟังออกมา2ข้างพร้อมกัน นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ตัวหูฟังซ้ายและขวาเนี่ยมันจะทำการเชื่อมต่อกันเองโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วมันจะขึ้นชื่อมาแบบนี้ เห็นไหม Soundpeats Mini ให้เราทำการกดเชื่อมต่อได้เลย นะครับ เท่านี้เองเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้หูฟังเนี่ยพอมันเชื่อมต่อแล้วรายชื่อจะขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่นี่นะครับ Soundpeats Mini นี่นะครับ Connected นะครับ ก็ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ใช้งานนะครับ แล้วใช้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้แล้ว หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วเราต้องการจะเก็บนะครับ เราไม่ต้องทำการปิดหรือเชื่อมต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าหยุดเชื่อมต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เรานำหูฟังใส่กลับเข้าไปในตลับนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ตัวหูฟังจะหยุดเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อไว้อัตโนมัติเอง เห็นไหมครับว่ามันขึ้น not connect แล้วนะครับ ไม่ต้องทำการปิดเครื่องหรืออะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ หูฟังแบบนี้เดี๋ยวนี้เสถียรและใช้งานง่ายนะครับ คือ จะใช้ก็หยิบออกมานะครับ พอจะเก็บก็ใส่กลับเข้าไปตลับมันเปิดปิดเองนะครับ พอครั้งต่อไปที่เราจะใช้ก็เหมือนเคยนะครับ เราสามารถหยิบมันออกมา2หูได้เลย โดยที่เดี๋ยวพอมันเชื่อมต่อกันเองมันแล้วมันก็จะมาเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อไว้อัตโนมัติเห็นไหมฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปกดเชื่อมต่ออะไรอีกแล้วนะครับ เท่านี้เองหูฟังก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนการสั่งงานกันนะครับ ตัวหูฟังเนี่ย Soundpeats เนี่ยเป็นบริษัทแรกๆนะที่เขาสร้าง layout การสั่งงานของตัวหูฟังเขามาเพื่อให้แบบ เขาทำดีนะ ตรงนี้ผมชอบนะ คือทุกรุ่นเนี่ยเขาจะทำให้มันเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราใช้ Soundpeats อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ Air 2 นะครับ Air 3 หรือว่า H1 หรือว่ารุ่นอะไรก็ตามที่เป็นสวิตช์ระบบสัมผัสเนี่ยเขามีการสั่งงานพื้นฐานเหมือนกันเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ยกเว้นรุ่นที่มันมี Gaming Mode หรืออะไรก็อาจจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมมา แต่ว่า ถ้าเป็นรุ่นพื้นฐานณปัจจุบันนี้นะครับ มันสั่งงานคล้ายๆกันหมดเลย คือเราจะไม่งงเลย ถ้าเราใช้ยี่ห้อเขาไม่ว่าเราจะซื้อมากี่รุ่นนะครับ มันสั่งงานแบบเดียวกัน นะครับ โดยที่แบบนี้ นะครับ สวิตช์สัมผัสจะอยู่ ที่ตัว Face Plate ซึ่งก็คือทั้งหน้ามันนี่เลย นะครับ ในส่วนตัวที่เป็นสามเหลี่ยมหัวโค้งเนี่ยนะครับ ทั้งแป้นเนี่ยนะครับ แปะไปได้เลยตรงไหนก็ได้นะครับ สั่งงานได้หมด นะครับ เป็นลักษณะการแตะนะครับ ไม่ต้องออกแรงกด นะฮะ โดยที่ วิธีการสั่งงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ 1 ครั้งนะครับที่หูข้างขวาจะเป็นการเพิ่มเสียง 1 ครั้งที่หูข้างซ้ายนะครับ จะเป็นการลดเสียงนะครับ แล้วก็ 2 ครั้งนะครับที่หูข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ฟังก์ชันเหมือนกันนะซ้ายขวาสำหรับการแตะ 2 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเล่นเพลงและหยุดเพลงนะครับ ในกรณีที่สายเข้านะครับ แตะ 2 ครั้งก็จะเป็นการรับสายนะครับ ในกรณีที่คุยสายอยู่แตะ 2 ครั้งก็จะเป็นการวางสายนะครับ เท่ากับการแตะ 2 ครั้งเนี่ยทั้งหูซ้ายหูขวาเหมือนกันนะครับ ก็คือ ถ้าหยุดเพลงอยู่แตะ 2 ครั้งจะเล่นเล่นเพลงอยู่แตะ 2 ครั้งจะหยุดนะครับ แล้วก็สายเข้าแตะ 2 ครั้งรับสายนะครับ จะวางสายก็แตะ 2 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ที่หูซ้ายหูขวาเนี่ยใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มาถึงการแตะ 3 ครั้งนะครับที่ หูข้างซ้ายและข้างขวาเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นการเรียกใช้ Assistant ต่างๆนะครับ อย่างใน iOS ก็จะเป็น Siri นะ แล้วก็ ในโทรศัพท์ Android นะฮะ ก็จะเป็น Google Assistant นะครับ ก็ใช้การแตะ 3 ครั้งที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้ เพราะตัวนี้ไม่มี game mode นะ เขาก็เลยให้แบบแตะ 3 ครั้ง 2 หูเหมือนกันเลย ก็คือเป็นการเรียกใช้ Voice Assistant นะครับ แล้วก็การแตะค้างนะครับ แตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูซ้ายและหูขวานะครับ โดยที่ในส่วนของหูขวานะครับ แตะค้าง 1.5 วินาทีจะเป็นการ เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ เลื่อนไปข้างหน้า 1 เพลงนะครับ แล้วก็ ถ้าแตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูข้างซ้ายจะเป็นการย้อนเพลงกลับ 1 เพลงนะครับ ในขณะที่มีสายเข้าแล้วเราแตะค้างที่หูข้างไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้ 1.5 วิจะเป็นการปฏิเสธสาย นะครับ ก็ เท่านี้เลยนะครับ ส่วนการแตะ 2 วินี่รู้สึกจะเป็นการ manual pairing นะครับ อ๋อเป็นการสลับสายนะครับ เวลามีคนโทรเข้าฟังก์ชันนี้ผมไม่เคยใช้นะโทษทีนะครับ เวลาคุยไม่เคยมีใครโทรซ้อนเลย นะฮะก็ไม่เลยแจ้งไว้ตรงนี้แล้วกันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าสามารถทำได้นะครับ ก็คือ แตะที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้นะครับ เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ จะเป็นการสลับสายนะครับ ในกรณีที่ เราคุยโทรศัพท์อยู่แล้วมีอีกสายโทรเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ เราแตะค้างที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้เป็นเวลา 2 วิจะสลับไปคุยอีกสายหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ไม่เคยใช้เลยต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เพราะว่าใช้อยู่แค่นี้แหละ นะฮะ ประมาณนี้ นะครับสำหรับท่านที่ดูไดอะแกรมแล้วงงอาจจะเล็กไปหรืออะไรเขาก็ มีเขียนบอกไว้ตรงนี้ต่างหากนะครับ ว่าเราสะดวกดูแบบไหน เราอาจจะสะดวกดูแบบเป็นไดอะแกรมก็ได้ หรือว่าดูเป็นแบบเป็นตารางแบบนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะบอกไว้เหมือนกันว่าลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่มแตะปุ่มไหนนะครับ ซึ่งก็เหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่แหละ ทีนี้ก็มาถึงการดูแบตเตอรี่ในตลับนะครับเขาก็จะบอกอยู่ตรงนี้ นะครับว่า สีเขียว หมายถึง 100-50% นะครับ แล้วก็สีเหลืองก็คือตั้งแต่ 49-10% นะครับ แล้วก็ต่ำกว่า 10 เป็นสีแดงเท่านี้เอง นะครับสำหรับไฟบอกสถานะที่ตลับตรงนี้ นะครับ ก็คร่าวๆก็การใช้งานประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ ลองใช้กันดู นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันพื้นฐานจะมีอยู่เท่านี้แหละ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ยังไม่มีระบบตัดเสียงรบกวน ไม่มี gaming mode ไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ Soundpeats Mini นะครับก็ มาถึงส่วนสรุปกัน ตัวนี้นะครับ Soundpeats Mini เนี่ย เท่าที่ผมลองใช้มา 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ ประทับใจหลายๆเรื่องนะครับอันดับแรกคือมันเล็กนะครับผมชอบอยู่แล้วล่ะตลับเล็กๆมันพกพาง่ายนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตลับเล็กแล้วก็หูฟังมันเล็กแล้วก็เป็นหูฟัง in-ear ที่ใส่สบายมากตัวหนึ่งทีเดียวนะครับเท่าที่ผมลองมาคือสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้หูฟัง in-ear มาก่อนเลยเพราะว่า อาจจะไม่ชอบหรือว่าอะไรก็ตามนะครับอาจจะไม่ชอบเพราะรู้สึกอึดอัดหรือว่าไม่ชอบเพราะว่ามันคุยโทรศัพท์ไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีทัศนคติเกี่ยวกับหูฟัง in-ear ด้วย2เรื่องนี้นะครับสำหรับ Soundpeats Mini เนี่ยถือว่าแก้2ปัญหานี้ได้ทันทีเลย นะครับเพราะว่า ในก่อนหน้านี้นะครับหูฟัง in-ear ที่เป็นทรงแบบเป็นทรงกระปุกกระปุกเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนะครับไม่มีก้านอ่ะมันจะคุยโทรศัพท์ได้สู้แบบมีก้านไม่ได้แต่กับ Soundpeats Mini เนี่ยไม่เป็นแล้วนะครับเขามีระบบ AI Speech มาเพื่อ ช่วยนะครับทำให้มันสนทนาได้ดีขึ้นนะครับตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปนะครับถือว่าอันนี้แจ๋วเลยนะครับสำหรับหูฟังราคาพันต้นๆเนี่ยทำได้งี้ดีเลย นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือด้วยความที่หูฟังมันมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็จุกยางมันที่มันให้มาเนี่ยเป็นไซส์กลางที่ไม่ค่อยใหญ่มากผมควรใช้จุกไซส์กลางอยู่แล้วนะ ต้องบอกว่าเป็นหูฟัง in-ear ที่ใส่แล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัดเลย นะครับแทบจะสบายที่สุดตั้งแต่ใช้หูฟัง in-ear มานะครับขนาดมันเล็กแล้วก็ไม่อึดอัดมากสำหรับท่านที่ไม่ชอบหูฟัง in-ear นะครับลองใช้ตัวนี้ดูนะครับผมเชื่อว่า น่าจะสอบผ่านสำหรับท่านที่ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานประจำอยู่แล้วก็จะไม่รู้สึกอะไรมากแค่รู้สึกว่ามันสบายกว่าเดิมเพราะมันเบาแล้วมันเล็กนะครับแต่ว่า ท่านที่ไม่ชอบเลยนะครับแนะนำว่าลองหาดูนะครับลองหาท่านร้านที่มันมีให้ลองนะฮะ ลองดูนะครับใส่สบายทีเดียวไม่อึดอัดเลยนะครับ ส่วนเสียงนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวนี้ดีสมคำร่ำลือทีเดียว นะครับคือเป็นหูฟังราคากลางๆของ Soundpeats ซึ่งเสียงค่อนข้างดีนะครับคือมีความใสโปร่งนะครับเวทีเสียงปานกลางนะแล้วก็เสียงเบสเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียว นะครับไม่รู้เขาใช้ driver อะไรนะผมยังไม่ได้อ่านดูรู้สึกจะเป็น driver ขนาด8หรือ10มิลนี่แหละฮะเป็น dynamic ตัวเดียว นะครับแต่ว่าเขาจูนเสียงมาได้ดีนะครับคือเสียงแหลมก็ไม่บาดหูนะครับเสียงเบสเนี่ย มี Impact นะครับแล้วก็มีมวลเบสประมาณหนึ่งไม่เยอะจนท่วมแบบท่วมไปทั้งเพลงนะครับแต่ว่าไม่แห้งเลยนะครับมีเบสฟังสนุกทีเดียวนะครับเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงได้ทุกแนวเลยนะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างครบเครื่องตัวหนึ่งในราคาเท่านี้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีข้อเสียไหม ตัวนี้ถ้าให้เรียกว่าตัวนี้เป็นข้อเสียผมเรียกว่าเป็นข้อด้อยแล้วกันนะครับในความเห็นส่วนตัวคือ ง่ายๆเลยตัวนี้มันเป็นรุ่นราคาปานกลางนะครับเขาจะออกมีออกตัว ตัว Mini Pro ใหม่รุ่นหนึ่งซึ่งจะเป็นฟีเจอร์ที่ดีกว่านี้นะ แต่ก็ราคาจะสูงขึ้นก็เลือกใช้กันเอานะครับ หน้าตาคล้ายๆกันโดยที่ตัวนี้หลักๆ สิ่งที่มันขาดก็คือมันไม่มี Gaming Mode นะครับ แล้วมันก็ยังไม่ได้ใช้ชิปเซตของ Qualcomm นะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะไม่รองรับ aptX อะไรต่างๆนะครับ มันจะยังเป็นแค่ codec AAC มาตรฐานนะครับสำหรับใน Soundpeats Mini แต่เท่าที่ผมลองดูก็เสียงดีมากแล้วนะ แล้วก็ไม่มี Gaming Mode นะครับทำให้ถ้าเอาไปใช้เล่นเกมเนี่ย ก็แน่นอน latency มันจะเยอะนะครับ เล่นเกมมันจะ delay นะครับ ก็ สองข้อด้อยนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เขาลดทอนออกไปมากกว่า เพื่อทำให้ราคาสำหรับราคาตัว Soundpeats Mini เนี่ยมันไม่สูงจนเกินไปนักนะครับ เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพทั่วๆไปอย่างอื่น ซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนแหละไม่ใช่หูฟังสายเกมนะครับ น่าจะ เหมาะกับ สายใช้งานทั่วๆไปนะครับ ต้องการหูฟังขนาดเล็กพกพาง่ายคุยโทรศัพท์ดีฟังเพลงดีดูหนังดีนะครับ จบที่ Soundpeats Mini ได้เลย แต่ว่า ถ้าต้องการฟังก์ชันที่เพิ่มเติมกว่านี้ เช่นมี ชิปเซตที่ดีกว่านี้นะครับ อย่าง Qualcomm หรือว่ามี Gaming Mode นะ ก็ต้องรอตัว Soundpeats Mini Pro ออกมา ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นตัว Mini ที่อัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับ โดยที่เพิ่มเติมฟังก์ชันพวกนั้นเข้ามาพร้อมกับราคาที่แพงขึ้นนะครับ ก็ลองเลือกหากันดู แต่สำหรับผมผมถือว่าแค่นี้ผ่านแล้วนะ เพราะตัวส่วนตัวผมไม่ใช่คนเล่นเกมนะฮะ แค่นี้ผมถือว่าโอเคแล้วราคาเท่านี้นะครับ ใช้งานดีเสถียรแล้วก็เล็กนะครับ ถือว่าถูกใจเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะหยิบมาเลือกใช้เรื่อยๆนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ Soundpeats Mini นะยังไงก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ หรือว่าช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะรีบมา แนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ